ดูกัน
ครับ
ด้วยครับเมื่อกี้
โอ้ดูผมมาเจอเรวินใหญ่มากเลยครับ
มันก็จะแบบ
มีตั้ง ชั้นเลย ชั้นหนึ่งอยู่นู่นครับชั้นสองอยู่นี่ครับ
ผมกำลังเข้าตามพี่ผมนะครับ
ชั้นสามอยู่ตรงนี้ครับสาม
นี่ครับเมื่อกี้ผมไม่
ชั้นตรงนี้ชั้นสามครับตรงนี้ชั้นสี่ครับ
ได้พอเขาอันนั้นก่อนนะครับ
แบบเรวินใหญ่มากเลยครับน้ำก็แบบลงมาแบบสวยๆเลยครับ
ผมอาจจะสร้างบ้าน ขึ้นไปครับ
สวยเป๊ะเลย
ใช่ครับ
แบบตรงสเปคเลย ผมก็จะขึ้นไปสร้างบ้านข้างบนครับเฮ้ย
พี่
เฮ้ยเฮ้ย
บอกไปเอาชีวิตรอด24 ชั่วโมงให้หน่อย
แป๊บแป๊บครับแป๊บ พี่ยังไม่สร้างบ้านเลย
ผมก็ยังไม่สร้างบ้าน
ผมจะสร้างบ้านนะครับ อันนี้ผมไป เมื่อกี้ผมลืมถ่ายคลิปนะครับ ผมไปปรับมา ผมเจอเลวินผมก็เลยไปปรับแบบอัดแบบอะไรนะแบบอมตะมาครับ
โอ้ ย นี่ครับ
แล้วผมก็จะมาสร้างบ้านให้ทุกคนดูนะครับ เว้ยคุณออมมาทำอะไรของผมเนี้ย มาขุดอะไรเนี่
อ๋อผม
ย
กำลังเอาเทือกออกอ่ะ
โอ้คุณออมอย่ามาขุดของผมสิโอ้ยอย่าทำ
มีเสียงเลเซอร์ ไม่ทำก็ได้
อย่าหลอนดิ
ไอยก
ใส่หน้าคุณนะ
ไอยก
อะไรครับ
เพิ่นเฮ็ดไอ้ฮอตอนไหนนี่
อะไรครับ อะไรครับ ไม่รู้เหมือนกันครับ
คุณเจนเดอร์แมนครับ
เป็นแม่งขาน้องตัว
อุ๊ย ผมจะ มอง Enderman ครับ ไล่ผมเลยครับ ไล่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 นี่ผมมองตา Enderman อยู่ครับ ผมมองเป้ามัน แต่มันก็ไม่ไล่ผมครับ
มันบ่ได้เป็นชีวิตหรอ
นี่นะครับผม
อันนี้มันไม่ติดอ่ะ
มันไม่ติดหรอกครับ มันต้องเป็นบล็อก
บล็อกเพชร
เพชรครับ คุณก็อย่าหลอนเหมือนใครบอก
มันก็ไม่ได้
อะไรครับ อะไรนะครับ
ความที่คนมันเยอะเกินผม
บะมี
นี่นะครับ ก็แบบ บ้านผมก็จะเป็นทรงแบบนี้นะ
ครับ
ผมก็จะถ่าย
คุณอย่าทำคลิปสั้นเกินนะครับผมจะไม่ดู
ครับผมจะทำไม่สั้นหรอก ทำยาวอยู่ครับ เอ้ยอย่าทำ
โอ้ฟ้าค่ะบ้านผมชอบฝนตกตลอดเลยนะ
อย่าทำ
อย่าทำแบบนี้
ห้ามทำแบบนี้
มันเสียงดัง
อะไรครับ คุณเป็นอะไรครับ
เป็นบ้าครับ
เออมี